สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆบางคนทำเวลาครบ หกหมื่น นาทีแล้วใช่ไหมคะ แต่บางทียังไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า กฎเกณฑ์เนื้อหาเนี่ย เรายังไม่ผ่าน เพราะว่าเกณฑ์ของเนื้อหาก็แยกออกจากนโยบายของ Facebook ใช่ไหมคะ ต่างหากนะคะ เราก็ต้องไปดูเกณฑ์เนื้อหาด้วยนะคะ มีเกณฑ์เนื้อหาอันนึงที่ ที่ Facebook บอกนะคะ แล้ว มันเสี่ยงต่อการที่จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เกณฑ์อันนั้นก็คือ เขาบอกว่า รูปแบบต้องห้ามนะคะ รูปแบบต้องห้ามหรือเนื้อหาต่อไปนี้ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ เพื่อนๆ เขาบอกว่าเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมหรือความขัดแย้ง ทีนี้ เขาให้คำจำกัดความโศกนาฏกรรมหรือความขัดแย้งนะคะว่า เป็นความทุกข์ทรมานทางร่างกายหรืออารมณ์เช่น การเสียชีวิต อ่ะอย่างเราจะเคยเห็นเขาโพสต์การเสียชีวิตใช่ไหมคะอ่ะหรือการบาดเจ็บ หรือการทำร้ายร่างกายหรือการเจ็บป่วย นะคะอ่ะเราก็เห็นว่าเคยมีคลิปการเจ็บป่วยลงใช่ไหมคะ หรือเหตุการณ์ภัยพิบัติ เขาบอกว่าการบรรยายภาพหรือการสนทนาเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องสมมุติ อาจส่งผลกระทบต่อการสร้างรายได้ นะคะ จะเป็นเรื่องจริงก็ตาม จะเป็นเรื่องสมมุติก็ตาม อาจส่งผลกระทบต่อรายได้ จากเนื้อหาของคุณ ฉะนั้น ก็เป็นการเสี่ยงใช่ไหมคะ ถ้าเราลงเนื้อหาเกี่ยวกับ การเสียชีวิต การบาดเจ็บใช่ไหมคะ การทำร้ายร่างกาย การเจ็บป่วย หรือภาพภัยพิบัติ นะ นะคะะเขาบอกว่าก็เป็นหัวข้อที่เสี่ยง นะคะ ะอาจจะมีผลกระทบต่อการสร้างรายได้ คืออาจจะ ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเสี่ยง เราก็ไม่ต้องลงเรื่องเหล่านี้เลยใช่ไหมคะะแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตาม เนื้อหาที่แสดงหรือสนทนาเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้ ถ้าเป็นลักษณะสร้างแรงบันดาลใจ ก็มีสิทธิ์สร้างรายได้อยู่ ก็คือมีสองกรณี อ่าถ้าเราโพสต์เกี่ยวกับ การเสียชีวิต การบาดเจ็บ การทำร้ายร่างกาย การเจ็บป่วย หรือเหตุการณ์ภัยพิบัติ ถ้าเราโพสต์ อ่ะมองได้เป็นสองแง่สองมุม คืออ่ะถ้า นะคะ ถ้าการโพสต์ เหล่านี้นะคะ เป็นไปในทาง สร้างแรงบันดาลใจ ก็มีสิทธิ์สร้างรายได้ แต่ถ้าเป็นการ แสดงถึงความทรมานความทุกข์ ก็ไม่สามารถสร้างรายได้คือ เราก็จะแบ่งเป็นสองมุมถ้าแสดงถึงความทุกข์ทรมาน ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้แต่ถ้าเป็นการ สร้างแรงบันดาลใจ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ฉะนั้นมันก็เป็นการเสี่ยงใช่ไหมคะว่า เฟซบุ๊ก จะมองในแง่ไหนใช่ไหมคะ ถ้าเราโพสต์ความเจ็บป่วยลงไป ถ้า Facebook มองในแง่ทรมานความทุกข์ทรมานของร่างกายเราก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ถ้า Facebook มองในแง่ สร้างแรงบันดาลใจก็สามารถสร้างรายได้ได้ฉะนั้น เพื่อนๆคิดว่าเราจะเสี่ยงลงไหมคะ เราก็ไม่อยากเสี่ยงใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องลงนะคะเกี่ยวกับภาพ ความตาย การบาดเจ็บใช่ไหมคะ ความบกพร่องทางจิตใจ อาจจะ ไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเจ็บป่วย นะคะ ความเสียหายทางทรัพย์สินพวกคือ มันเป็นสองแง่สองมุมฉะนั้นเราก็ไม่ต้องลงดีกว่าถูกไหมคะอ่าเพราะว่าถ้า เอ ไอ มองเราในแง่ไม่ดีเราก็ไม่สามารถผ่าน stream ได้แต่ถ้า เอ ไอ มองเราในแง่ดีเราก็สามารถ ผ่าน stream มองได้สองแง่ฉะนั้นมันก็เสี่ยงใช่ไหมคะถ้าเราลงเกี่ยวกับความตายการบาดเจ็บความเจ็บป่วยอย่างเงี้ย นะคะมันก็เสี่ยงฉะนั้นเราก็ไม่ลงดีกว่าใช่ไหมคะอ่ะอย่างป้าป้าก็ลบไปแล้ว อ่ะป้าลงคนป่วยอย่างเงี้ยไปเยี่ยมญาติญาติป่วยป้าก็ลบ นะคะเพราะว่ามันเสี่ยงมองได้แล้วแต่ เอ ไอ จะมองเราสองแง่สองมุมใช่ไหมคะอ่ะถ้ามองว่ามันเป็นการทรมานร่างกาย อ่ะเราก็ไม่ผ่านแต่ถ้ามองว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจมันก็ผ่าน ฉะนั้นเราก็ไม่ลงดีกว่านะคะเกี่ยวกับ การตาย การเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะคะ การพิการอย่างเงี้ยนะคะการทุพพลภาพนะคะเราก็ไม่ลงดีกว่ามันเสี่ยงเพราะว่า Facebook จะมองเราสองด้านใช่ไหมคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แต่ต่อครีเอเตอร์เพื่อนๆนะคะ